เงินก้อนแรกเนี่ยจะถูกตัดไปให้เจ้าของที่ดินก่อน
ถูกต้องค่ะ
และก้อนที่2จะถูกตัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องสถาปนิกบ้านๆกันด้วยนะครับ ถ้าใครมีไอเดียดีๆ คอมเมนต์ข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ถ้าเรากู้บ้านพร้อมสิ่งปลูกสร้างเนี่ยครับเราต้องทำยังไงบ้างครับรายละเอียดมันจะเป็นยังไงบ้าง
กู้ซื้อที่ดินก่อนถูกไหม
ใช่
กู้
มันสามารถกู้ซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างไปเลยได้ใช่ไหม
ได้ค่ะใช่
โอเคแล้วไอ้ขั้นตอนนี้มันจะต้องทำยังไง
ถ้าเรามีที่ดินที่เราอยากซื้อแล้วถูกไหมคะ
อ่าฮะ
ต้องบอกก่อนว่าที่ดินนะอันดับแรกครับธนาคารจะปล่อยให้ไม่เกิน 80%ของราคาจะซื้อจะขายและไม่เกิน 100%ของราคาประเมิน เช่นที่ดินราคา1ล้านบาท
ครับ
ธนาคารจะปล่อยก็คือไม่เกิน 80%ของ1ล้านบาทก็คือ 800,000
อ่าฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องส่งประเมินที่ดินก่อน สมมุติว่าราคาประเมินที่ดินมาที่ 700,000
อืม
อย่างเงี้ยค่ะมินก็จะกู้ได้แค่ 700,000 นึกออกไหมคะ
อืม อืมก็คือไม่เกิน100% ของราคาประเมินโอเค
ประมาณนี้ ถูกต้องใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ในส่วนของมูลค่าปลูกสร้างนั้นเราจะให้100%เลย
อือฮึ
สมมุติว่าซื้อที่ดิน1ล้านบาทเราจะให้กู้800,000ถูกไหมคะแล้วก็ปลูกบ้านอีก1ล้านบาทตรง 1ล้านบาทเนี่ยจะให้เต็ม100%
ครับ ครับ อือฮึ สมมุติว่าราคาประเมินของผมมันสูงมากเลยอะผมสามารถ
เราก็จะให้แค่ 80%ของราคาจะซื้อจะขายที่แจ้งตอนแรกถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
ราคาจะซื้อจะขายโอเคโอเค ยังไงก็ได้แค่80ผมต้องหาอีก 20% มาเติมในกรณีซื้อที่ดินพอเราซื้อที่ดินเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยในขั้นตอนการก่อสร้างเนี่ยธนาคารจะแบ่งรายละเอียดในการจ่ายเช็คจ่ายเงินอะไร
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ค่ะใช่ต้อง ถ้ากู้ปลูกสร้างบ้านนะคะ
อือฮึ
ธนาคารจะจ่ายให้เป็นงวดงานตามสิ่งปลูกสร้างที่ปลูกเสร็จแล้ว
ครับ
ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราจะอ้างอิงจากสัญญาผู้รับเหมาเป็นหลัก
อืม
เช่นมินปลูกบ้าน1ล้านบาทผู้รับเหมาทำสัญญามาว่างวดแรกจะจ่ายต่อเมื่อเทพื้นเสร็จ
ครับ อือฮึ
200,000
ครับ
งวดที่2ขึ้นหลังคาเสร็จจ่ายอีก200,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะธนาคารก็จะพิจารณาตาม
อือฮึ โอเคแล้วนะ ในกรณีที่เรากู้ซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างบ้านเนี่ยตอนที่เราไปซื้อที่ดินปุ๊บเนี่ยเงินมันจะไปคนละทางเงินก้อนแรกเนี่ยจะถูกตัดไปให้เจ้าของที่ดินก่อน
ถูกต้องค่ะ
และก้อนที่สองจะถูกตัดไป
จ่ายใช่ค่ะจ่าย
สัญญาว่าจ้างผู้รับเหมา
ถูกต้องค่ะใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองคนเนี่ยจะได้เช็คกันคนละใบ
ใช่ค่ะ
โอเคเคลียร์ตรงที่ดินก่อนสมมุติว่าที่ดินผมซื้อมาในราคา1 ล้านบาท
อืม
แบงก์จะปล่อยให้ผม800,000 บาท
80%ใช่ค่ะ
แล้วผมก็ต้องไปหาอีก200,000 บาทมาให้เขาพร้อมค่าโอน
ใช่ค่ะ ใช่
ค่าจดจำนองอะไรพวกนี้ที่เป็นรายละเอียดที่ผมต้องเตรียมเพิ่มด้วยเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่แค่20%แล้ว
ใช่ ถูกต้องค่ะใช่ ใช่
แล้วไอ้พวกรายละเอียดพวกนี้มันจะมีเงินประมาณเท่าไหร่ในการเตรียมตัวที่ผมต้องเตรียมซื้อที่ดินก่อนในช็อตแรก
อันดับแรกเราต้องมีเงินออมสำรองก่อน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านใหม่หรือปลูกสร้างบ้านก็แล้วแต่เราควรจะต้องมีเงินสำรองยิ่งถ้าเราจะปลูกสร้างบ้านนะคะเรายิ่งต้องมีเงินสำรองประมาณนึงเลยเพราะว่าบางทีเราต้องสำรองให้กับผู้รับเหมาหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วก่อนใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ อ๋อฮะ ในงวดแรกใช่ไหม อ่าสมมติว่าที่ดิน1 ล้านผมเตรียมไว้200,000แล้วมันมีอะไรนอกเหนือจาก 200,000อีก
ใช่ ใช่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ที่ดินอีกที่เราจะต้องเตรียมอะนะคะก็จะมีพวกค่าโอน
โอเค อือฮึค่าใช้จ่ายที่ดิน ค่าโอน
ค่าโอนก็ 2%นะคะแล้วค่าจดจำนองอีก1%
ค่าโอน 2% ค่าจดจำนองอีก 1%
ใช่ซึ่งค่าโอนอาจจะต้องตกลงกันระหว่างเราคนซื้อกับคนขายว่าใครเป็นคนจ่ายอันนี้ก็ตกลงกันได้
ครับ อือฮึ อันนี้ก็แล้วแต่ตกลง
ใช่ค่ะใช่ค่ะบางเคสก็คือคนขายรับผิดชอบหมดเลยบางเคสก็คือคนซื้อรับผิดชอบหมดเลย
โอเค บางเคสก็ครึ่งๆแล้วแต่กรณีไปต่อรองกันได้
อ่าใช่ใช่ค่ะแล้วแต่คุยกันใช่ค่ะแต่ค่าจดจำนอง1%เนี่ยค่ะ
โอเค ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเสียแน่นอน3%แต่จะอยู่ที่ใครเท่าไหร่
แต่ไม่เท่ากันนะคะคือค่าโอน2%เนี่ยมันจะเป็นค่าโอนเท่ากับราคาซื้อขายที่ดินเท่านั้น
ไม่ต้อง ราคาซื้อขายที่ดินเท่านั้น
แต่ค่าจดจำนองเนี่ยเขาจะคิด1%ของวงเงินกู้ซึ่งมินกู้ซื้อที่ 800,000กับปลูกบ้านอีกล้านหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋อ ครับ ไม่เท่ากัน
ถูกต้องใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องสมมุติผมซื้อที่ดิน1 ล้านบาทผมต้องเตรียม200,000ไว้โปะ1
ใช่
ล้านแล้วต้องเตรียม2%
2%ค่าโอนที่ดิน
ของ1 ล้านบาท
ใช่ค่ะ
ก็คือ
แล้วก็เตรียม1%ของวงเงินกู้คือมินกู้ซื้อที่800,000แต่มินกู้ปลูกบ้านอีกล้านหนึ่ง
ครับ อ๋อก็คือ1% ของทั้งหมดเลยโอเคโอเค
ถูกต้องถูกต้องใช่เราจะจดจำนองครั้งเดียว
โอเคโอเคโอเคเพราะฉะนั้นมันก็จะอีกประมาณสักถ้า1 ล้านนี่ก็อีกสักสี่ห้าหมื่นนะ
40,000ใช่สี่ห้าหมื่นใช่ประมาณนั้น
สี่ห้าหมื่นโอเค อือฮึเสร็จแล้วเนี่ยครับพอเราได้ที่มาเสร็จแล้วตอนนี้เราที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วโดยที่มีจดจำนองเป็นของแบงก์อยู่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยครับพอเวลาเราทำสัญญารับเหมากับผู้รับเหมาในการทำสัญญาเนี่ยครับงวดของสัญญาเนี่ย ต้องมีรายละเอียดอะไรบอกไว้บ้างไหมว่าหรือว่าแล้วแต่ผู้รับเหมาเลยว่า
ใช่ค่ะ
งวดแรกจะเบิก20 30
ใช่ค่ะแบงค์ไม่ได้กำหนดแต่แบงค์จะดูสัญญาที่ผู้รับเหมาทำมาก่อนเบื้องต้นผู้รับเหมาบอกว่าเทพื้นเสร็จขอเบิก500,000เลยอย่างเงี้ยมันดูเกินไหม
ครับ อืม มันก็ดูไม่ค่อย make sense
อ่าใช่ ใช่คือผู้รับเหมาเขียนมาประมาณนึงแบงค์พิจารณาอีกประมาณนึงอ่ะสมมติว่าเทพื้นเบิก200,000 อันเนี้ยถ้าพื้นที่เทมันดูโอเคไปพิจารณาอีกทีนึง
อือฮึ อือฮึ อ๋อเพราะฉะนั้นแสดงว่าสัญญาเนี่ยครับที่ผู้รับเหมาร่างมาเนี่ยต้องให้ธนาคารเป็นคนตรวจสอบอีกทีก่อนไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วเสร็จแล้วธนาคารจะบอกว่าให้ลูกค้าเนี่ยมายืนยันกับผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งอย่างเช่นสมมุติว่าผมอยากจะปลูกสร้างบ้านผู้รับเหมาแบ่งงวดของผมมา10งวดงวดละ100,000 บาทอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาหรอกว่ามันง่ายๆ100,000
อ่าใช่
บาท10 งวดแต่ถ้าสมมุติว่าแบ่งงวดมา4งวดงวดละ250,000จะมีปัญหาอะไรไหมแล้วเนื้องานรายละเอียดนี้แบงก์ก็จะเป็นคนบอกว่าอันนี้ได้แค่นี้นะแล้วก็ให้มาแก้สัญญาผู้รับเหมาอย่างนี้
ใช่ ไม่ใช่ค่ะอันดับแรกเลยค่ะตอนที่เราส่งประเมินราคาจำได้ไหมคะเราส่งประเมินราคาที่ดินเราจะส่งแบบไปด้วยเลย
ครับ อ๋อ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ประเมินราคาที่ดินเนี่ยค่ะคือเขาจะดูแบบด้วยเลยสมมติว่าเป็นบ้านชั้นเดียวมูลค่า1ล้านบาทเจ้าหน้าที่ประเมินเนี่ยค่ะเขาจะพิจารณาจากแบบโครงสร้างก่อนคร่าวๆว่าตอนเนี้ยพื้นที่5เมตรคูณ7เมตรประมาณเนี้ย
ครับ อือฮึ อืมอืมอืมอม
มันปลูกสร้างประมาณล้านหนึ่งจริงๆไหม
อ๋อฮะ
อ่าใช่ ถ้าดูแล้วมันอ่ะโอเคมูลค่าแบบปลูกสร้างประมาณล้านหนึ่งจริงถึงจะอนุมัติมาที่1ล้านบาทแล้วก็อาจจะจ่ายให้ตามงวดงานที่ผู้รับเหมาเขียนมาในสัญญา
ก็ อืมฮึ อืมฮึ
ค่ะประมาณนั้น
สมมุติว่าธนาคารเห็นผู้รับเหมาเขียนสัญญาแปลกๆต้องเตือนไหมต้องแก้สัญญาอะไรเงี้ยแล้วก็จะปล่อยในวงเงินที่ธนาคารอนุญาตเท่านั้นใช่ไหม
อือฮึ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะจะแจ้ง ใช่ค่ะใช่ค่ะสมมุติว่าบ้านหลังเล็กๆหน้ากว้าง5เมตรลึก7เมตรแต่บอกปลูก3ล้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮึมันก็ไปนไปไม่ได้ก็จะมีแผนกประเมินอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่ ใช่ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปได้นะคะสมมุติว่าลูกค้าแบบระบุมาเลยว่าใช้วัสดุแบบดีมากใช่มีรายละเอียดพัสดุ
ครับ วัสดุแบบพรีเมียมมาก อือฮึ
แนบมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะมีพิจารณาเป็นเคสเคสไปเหมือนกัน
อือฮึอืมอืม อืม
อืม
เอกสารที่จะใช้เวลากู้แบงค์เนี่ยครับมันต้องมีอะไรบ้าง